73ครับสถานีต่อไปเชิญครับ
Echo 25 Charlie Hotel Papa ครับ
Echo 25 Charlie Hotel Papa เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ Echo 20 Alpha Echo Echo 25 Charlie Hotel Papa สถานีประจำที่ครับ QTS หมู่บ้านมิตรประชา อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ รับ 059 ครับผม QYU 73 ครับ
ครับสวัสดีด้วยครับ Echo 25 Charlie Hotel Papa สถานีประจำที่นะครับออกอากาศบริเวณ หมู่บ้าน มิตรอะไรนะฮะ มิตรไมตรีป่ะครับหรือจำไม่ได้ครับ มิตรประชานะครับหมู่บ้านมิตรประชาปากเกร็ดนนทบุรีครับครับผมให้เกียรติทดสอบสัญญาณนะครับวันนี้รับสัญญาณท่านได้58สวิง9นะครับขอบคุณนะครับที่ติดต่อเข้ามาครับแล้วพบกันในการแข่งขันนะครับ CQ Field Day Contest นะครับ2025นะครับโชคดีนะครับขอบคุณครับ73ครับสถานีต่อไปเชิญครับ